ครับ สวัสดีครับ มาต่อกันจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผ่านไปเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบห้า ชั่วโมงแล้วนะครับ ที่ทำการดาม เดี๋ยวจะมาแกะดูกันเลยนะครับ มาแกะดูกัน นี่นะครับ ที่ดามไว้ มาแกะกันเลยครับ แกะอันเขียวก่อนแล้วกัน แล้วหนึ่งตัว ที่สอง โอ้ ก็รู้สึกว่า งานก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ต้องพื้นผิวยังไม่เรียบเท่าไหร่ ต้องเอากระดาษทรายมาขัดอีกสักนิด มาแล้วครับ ไปเอากระดาษทรายมาเมื่อกี้ ที่ผมใช้ก็มีเบอร์ มีเบอร์พันนะครับ เบอร์พันกับสองร้อยแปดสิบ อันนี้เป็นแบบกระดาษทรายน้ำ แต่นี่เป็น น่าจะกระดาษทรายธรรมดาแหละ เราจะมาขัดกันนะครับ ชึบ นี่ตรงนี้นะ ยังเป็นคลื่นอยู่ นี่ อันดับแรกเอา สองร้อยแปดสิบก่อนนะครับ มาขัดกันเลย สดๆเลย เป็นไงเป็นกัน ผมก็เพิ่งเคยทำไปละ ขัด นี่เห็นคราบไหมคราบกาวขาวๆมาแล้ว เพื่อนน่าจะเห็นกันอยู่มั้ง เดี๋ยวผมไปเอาเทปมาดีกว่า ครับผมมาแล้ว มา มามีเยอะเลย มาดูกันว่าเราจะเอาแบบไหน นี่ เจอแล้วที่เราต้องใช้ บ้านผมเขาเรียกอะไร กระดาษกาวย่นมั้ง หนังไก่อะไรทักอย่างนี่แหละ ติดเทป อ้อมตรงที่เราจะขัดนะครับ ป้องกันไม่ให้มันโดนเนื้อไม้ที่อื่นที่เราจะขัดเผื่อมันโดนนะครับ ฟิล์มจะลอกมันยังไม่สวย มาครับ เราจะแปะ ปัดก่อน ชึบชึบแปะตรง ก่อนถึง fingerboard นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาที่เหลือ ตรงนี้ไปติดฝั่งนู้น ประมาณคร่าวๆครับ ตัดไปมาก โอเค เท่านี้ พับมันลงไป แล้วก็อีก ตัด ชึบ เฮ้ย ทำไมมันลอกอย่างนี้วะ ครับ พอดูได้ ป้องกันไว้ก่อน กันไว้ก่อนนี่ของแก้นะครับ ทุกอย่างเลย นี่ให้ได้อย่างนี้ มาขัดกัน เบอร์สองร้อยแปดสิบนะครับ ตามด้วย เบอร์พันนะครับ ได้คร่าวๆแล้วตามด้วยเบอร์พัน เพื่อความเรียบ ฉีกออกมา โอ้เหี้ยเยอะเกิน ขัดให้มันเรียบไปเลย ใหญ่ไปปะ เออใหญ่ไป ไปประมาณนี้ก็ ผมว่าถอดนี่ออกดีกว่า น่าจะไม่ต้องกลัวเลยละเพราะว่ามันเป็นเบอร์พันเมื่อกี้มันเบอร์เบอร์หยาบนะต้องกันไว้ก่อน เดี๋ยวมันกินเนื้อไม้เยอะจะเข้าชิ้นงาน fingerboard ติดไว้ก่อนนะ นี่ออกเลย เดี๋ยวมันจะไม่สวยมันจะเป็นลายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าผมรับได้ครับผมไม่ยากเลยเพราะ ผมใช้เอง ไม่ได้เอาไปขายไปโชว์ใคร ของผมเอง ใครจะว่ายังไงก็ช่างนะครับ นี่ครับได้ประมาณนี้ไปก็นี่ครับผ้าผ้าเอาแบบมาดนะครับไปเลยนี่ขาวละมันก็จะเนียนละ ลอกสติกเกอร์ออกนี่ครับปกติแล้วจับไม่มีอะไรละ แต่ต้องลองมาใช้งานดูอีกทีโอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีก อี พี หนึ่งนะครับ อี พี ต่อไป จะมาดูว่าผมจะทำอะไรกับเบสตัวนี้บ้างหลังจากที่ซื้อมือสองมาผมต้องทำอีกเยอะอยู่ครับแต่ผมผมชอบแบบนี้ผมชอบความท้าทายชอบความลำบาก เจอกันใหม่ครับ